สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆผู้รักและก็ ชื่นชอบในเรื่องของวัตถุมงคล โดยเฉพาะหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นนี้ที่ให้ดูนะครับเป็นรุ่นฟ้าคำลนปลุกเสกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับมีโค้ดยันอุตรงผ้าสังฆานะครับอันนี้สภาพหิ้งสวยแท้ดูง่ายนี่ให้ชมด้านหน้านะครับ นี่ให้ชมด้านหน้า แต่ทีนี้ก็ดูด้านหลังนะครับ นี่เป็นพระพิธีดีน่าใช้น่าเก็บตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับตอนนี้เริ่มหายากแล้ว องค์แท้ๆนี่เริ่มจะหายากกันแล้วนะครับของเทียมเยอะ อันนี้องค์นี้แท้นะครับแท้ดูง่ายอันนี้เป็นด้านหลัง นะครับแล้วก็ด้านหน้า นะฮะนี่ดูดูด้านหน้านะฮะให้เห็นแบบชัดเจนและก็จุดที่สำคัญของหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณรุ่นนี้นะครับจะมีการตอกโค้ดที่ใต้ฐานนะครับนี่ จะมีตอกโค้ดชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ และมีก็ ตรงฐานนี่จะมีตะไบ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะตอกโค้ดไว้นะครับนี่นี่นี่ ตอกโค้ดรู้สึกจะเป็นสามสี่นะฮะนี่ตอกโค้ดไว้เอาให้ดูให้ชัดๆนะครับให้ดูชัดๆนี่ อย่างนี้แท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอน เป็นเนื้อทองเก่าระฆังและก็ ซากวัตถุมงคล อยู่ใต้ฐานเจดีย์วัดบางคลานนะครับสมัยนั้นเอามาหล่อหลอมรวมกันเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณนะครับในช่วงพิธีปลุกเสกเนี่ยตาม ประวัติบอกว่าฟ้าร้องฟ้าคำรามกันทั่วประรำพิธีเลยนะครับก็เลยได้ตั้งชื่อพระรุ่นนี้ว่าหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณใครที่ดูคลิปนี้ดูนะครับก็ดูไว้ครับนี่ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแม่แบบนะครับจะได้รู้ว่า องค์จริง องค์เทียมนะครับมีความแตกต่างกันยังไงอันนี้เป็นสภาพหิ้งเลยนะฮะนี่สังเกตง่ายนะสังเกตง่าย ใต้ฐานก็มีตอกโค้ดนะครับ อ่ะก็ฝากคลิปนี้ไว้นะครับก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องวัตถุมงคลโดยเฉพาะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะครับผม